กินเขาก็เด้งละมันเด้งอะจ้ะเด้งอย่างนี้
เออมือกี่ไซนั่งอีนอเอ็งคำตะกุกกีแน่อย่า
ตียุ่งตียุ่ง
อย่าตีอย่าตีพอพอพอ no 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 อย่าอย่ามาตีฟาร์มก่อน มาตีทาซานก่อนแน่ถ้าก็ไม่ไหวกี่ท่าอย่าอย่าอย่ามายายเพียก่อนมามามา
ตอนเป็นบ่อยครั้ง
เย้
เอาตัวนู้นก็
กินเลยกินโอ้
เอออ่าน
เออเออเออ
อะไรหอมหอมเมงมันเลยนะหอมหอมเมงมันเลยหอมหอมเลย
อย่าอย่าอย่าน้องเจ็บน้องเจ็บโตแล้วโอ้หนู
ฮัลโหล
อย่าทำน้อง